สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่เพิ่งจะรู้จักร้านนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาดูที่หน้าช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์พี่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วย กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าของสวยๆจากทางร้านเนี่ยจะเป็นงานเก่างานมือสอง อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็ราคาดี มีมาให้พี่ๆชมกันเกือบทุกวันเลยสำหรับพี่ๆที่กดติดตามช่องอยู่แล้วนะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วย วันนี้ของสวยเยอะมากมากมาย เราไปรับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่งานสร้อยแผงคอเพทายนะครับ เป็นงานเก่าที่อลังการแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่ชอบสะสมงานชิ้นใหญ่ๆ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสามหก กรัมนะครับ ประดับด้วยเพทายเขมรพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนความยาวสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว สามารถที่จะปรับขนาดโดยการตัดข้อออกได้นะครับ ราคาขาย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับว่าใส่แล้วเต็มคอ ดูสวยงามระยิบระยับมากมายเลยสำหรับสร้อยคอเพทายชิ้นนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยโดดเด่นก็คือการนำเพทายรูปทรงเลขาคณิตต่างๆนะครับ มาประกบแล้วก็ประดับจัดเรียงแบบมีศิลปะบนแผงสร้อยคอนะครับ โดยรอบเลยแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยสวยงามละเอียดแล้วก็สีของเพทายจะเป็นสีฟ้านะครับ ให้ความรู้สึกสบายตาแล้วก็สดชื่นมากๆเลย เพทายเป็นหนึ่งในพลอย สำคัญนะครับของพลอยนพเก้า แสงอันเปล่งประกายของเพทายเนี่ยคนแต่โบราณมีความเชื่อว่าช่วยทำให้ชีวิตของเรารุ่งโรจน์แล้วก็เปล่งประกายในทุกๆด้านเห็นไหมครับ ความหมายดีแล้วก็ตัวชิ้นงานยังดีแล้วก็สมบูรณ์ด้วย งานแบบนี้ไม่มีใครเหมือนหรอกครับ เป็นงานเก่าที่เขาสั่งทำมาพิเศษนะครับ งานแบบนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่อยากให้พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าโดยเฉพาะพวกงานพลอยเนี่ยจัดไปได้เลย สร้อยแผงคอเพทายชิ้นนี้นะครับ จะทำให้พี่ๆโดดเด่นไม่น้อยหน้าใครในการใส่ออกงานแน่นอน สร้อยสมบูรณ์ ตัวล็อกแน่นหนา แล้วก็สายสร้อยมาในสภาพที่ดี สวยกริบเลย งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาที เป็นงานชิ้นใหญ่ เป็นชิ้นเป็นอัน กดสั่งซื้อกด ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนจิวเวลรี่นะครับ ไว้ใส่ติดนิ้วกันบ้างกับแหวนเพชรประกบดอกไม้คู่ครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเก้าเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต แบ่งเป็นเพชรมาคีนะครับ สี่ เม็ด รวม สี่สิบ ตังค์ แล้วก็เพชรเหลี่ยม Princess Cut จำนวน สอง เม็ด รวม เจ็ด ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกลมอีก สามสิบเอ็ด เม็ด รวม เก้าสิบสาม ตังค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายน่าซื้อมากๆ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยงามครับ เป็นงานเพชรประกบนะฮะ โดยใช้เพชรถึง สาม ชนิดมาประกบแล้วก็จัดเรียงเป็นดอกพิกุลคู่อยู่ด้านบน ตัวเพชรที่ประดับทั้งเพชรมาคี เพชรเหลี่ยม Princess แล้วก็ตัวเพชรกลมเนี่ยขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้นะครับ ส่วนตัวก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนสมบูรณ์มากๆ แค่ค่าเพชรกับทองก็ไม่ได้แล้ว ราคาดีมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ด้วยตัวเรือนแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะทำให้แหวนวงนี้พี่ๆสามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะครับ ได้ในทุกๆวัน เป็นแหวนติดนิ้วก็ได้เพราะว่า ตัวด้านบนของเขาเนี่ยไม่ได้ชูขึ้นมานะครับ ก็คือจะค่อนข้างเป็นระดับระนาบซึ่งไม่เกี่ยวเสื้อผ้าใส่แล้วให้ความรู้สึกสบายใจไม่ต้องระแวงมากนะครับสำหรับ ตัวแหวนเพชรวงนี้เพชรขาวเล่นไฟ งานดี งานฝังละเอียดละออนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวน Blue Topaz ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดสี่เจ็ด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย Blue Topaz เจียระไนแบบเหลี่ยม แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะฮะ ทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมเนี่ยรวม ยี่สิบ เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตัวเพชรที่ประดับทั้งเพชรเหลี่ยมและเพชรกลมขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อย ตัดขับกับสีของ Blue Topaz นะครับ ด้านบนเจียระไนแบบเหลี่ยมสีฟ้านะครับ ใสแล้วก็ตัวก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี แหวนวงนี้น่ารักนะคะ เป็นแหวนขนาดเล็กที่ไว้ใช้ใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับพี่ๆที่ รักงานจิวเวลรี่นะครับที่ดีไซน์แบบน่ารักน่ารักแหวนบลูโทพาสวงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าพิจารณาแล้วก็น่าซื้อนอกจากตัวเรือนที่ดีไซน์สวยงามแล้วพลอยที่มีสีดูหวานๆแบบนี้แล้วนะครับราคาก็ยังดีงามด้วยกดสั่งซื้อกดจองกันเข้ามาได้เลยครับ มากันที่งานแหวนบุษราคัมบางกะจะหลังเบี้ยนะคะประดับเพชรเรือนดอกพิกุลตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ดสาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะหลังเบี้ยนะคะพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรจำนวน สิบสอง เม็ดรวม สองจุดหนึ่งหก กะรัตวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละประมาณ สิบแปด ตังค์เลยนะครับหน้ากว้างของแหวน หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายสุดคุ้มมากๆ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คุ้มอย่างไร ราคาที่สุดคุ้มแบบนี้ก็คือแค่ค่าเพชรกับทองไม่ได้หรอกครับ ย้ำอีกทีนะฮะว่าเพชรเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ วัดหน้าเพชรอะตกเม็ดละ สิบแปด ตังเลยนะครับ แล้วก็ตัวบุษราคัมด้านบนเนี่ยน่าซื้อน่าสะสมมากๆ เพราะว่าเป็นบุษราคัมบางกะจะ หลังเบี้ยเนื้อแก้วนะครับ แล้วก็ข้างในของตัวบุษราคัมเขาก็จะมีเนื้อพลอยหรือว่าตำหนิตามธรรมชาติของพลอยบ้าง ได้บุษราคัมหลังเบี้ยเม็ดใหญ่ ได้เพชรเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟ ราคานี้แค่ค่าเพชรกับทองก็คุ้มแล้วครับ เรียกได้ว่าบุษราคัมเนี่ยแทบจะแถมกันไปเลย งานดีครับ รูปทรงของเขาดีไซน์ออกมาแบบเรียบๆหรูๆก็คือทำเป็นทรงดอกพิกุล ซึ่งเป็นทรงที่เขาเรียกว่าคลาสสิก แล้วก็ใส่กันได้บ่อยๆ ใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับแหวนแบบนี้ ถ้าพี่ๆรักงานเพชรดอกพิกุลรักงานบุษราคัมแบบเรียบๆ วงนี้ตอบโจทย์ครับ มาต่อกันที่งานแหวนสามสีนะครับ ประดับด้วยเพชรข้าง ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสองหนึ่ง กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่า ไพลินจันทร์ แล้วก็มรกตแซมเบีย พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรจำนวน ยี่สิบหก เม็ด รวม สามสิบเก้า ตังค์ หน้ากว้างนะครับ ศูนย์จุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกมากดีมากนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับชอบงานจิวเวลรี่ งานที่มีดีไซน์แบบเรียบๆ ไว้ใช้งานในทุกๆวันในทุกๆโอกาส แหวนวงนี้จะทำให้พี่ๆนะครับเพลิดเพลินทุกครั้งที่ได้หยิบมาใช้งานแน่นอน เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยดีไซน์แบบคล้ายๆปอกมีดนะครับ ก็คือจะเรียบๆ แล้วก็จะเน้นที่สีหวานๆของพลอยสามชนิดด้านบน แล้วก็เพิ่มความ ละเอียดดีเทลโดยการตัดด้วยขอบเพชรด้านข้าง เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ตัดขับกับสีของพลอยลงตัวมากๆ แหวนแบบนี้ใส่ทำงานก็ได้ ใส่แล้วดูเรียบร้อยดีนะครับ หรือจะใส่ติดนิ้วใช้งานในทุกๆวัน ใส่ออกไป เที่ยวนะครับกับเพื่อนๆ หรือว่าใส่ออกงานก็ดูดี ราคาดีงามแบบนี้คุ้มแน่นอนครับ ถ้าพี่ๆนะครับ รักงานจิวเวลรี่อย่างที่ต้นบอกว่าเน้นความใส่ใช้งานได้บ่อยๆ วงนี้กด ซี เอฟ มานะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรแถวนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดเจ็ดสาม กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน ห้า เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์หรือตกเม็ดละ สิบ ตังค์หน้ากว้างนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เรียบโก้ดูดีใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงสำหรับแหวนทรงนี้ ตัวเพชรที่ประดับเม็ดละ สิบ ตังค์เนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะฮะ ข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้ ตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ครับ ต้นชุบล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยก่อนจัดส่ง เพราะฉะนั้นแหวนวงนี้พร้อมเสิร์ฟพี่ๆแน่นอน ตัวเรือนเนี่ยเขาจะถูกฝังนะครับ โดยการใช้เทคนิคฝังสอด ก็คือจะทำให้เวลาพี่ๆใส่เนี่ยรู้สึกว่าสบายใจอย่างที่บอกนะครับ ก็คือว่า งานพวกเพชรฝังสอดเนี่ยโอกาสที่จะเพชรจะกระดุดกระเด้งออกไปเนี่ยยาก กด ซี เอฟ กดจองมานะครับ มาต่อกันที่งานสายสร้อยข้อมือเลสเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งเก้า กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน สามสิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ หรือตกเม็ดละประมาณ ห้า ตังค์เลย หน้ากว้างหนักของตัวสายสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เซนติเมตร ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายนะครับ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เท่มากๆ แล้วก็เก๋มากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับ ที่ชอบงานที่มีดีไซน์แบบเท่ๆ ชิ้นนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย ตัวเรือนนะครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเลสเหมือนสายนาฬิกานะครับ ดูโก้แล้วก็ดูหรูมากๆ โดยการ ฝังเพชรตรงกลางค่อยๆเรียงเป็นแถวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟข้างในสะอาดเช่นเดียวกัน ตัวล็อกมาในสภาพที่ดีสมบูรณ์นะครับ งานแบบนี้ใช้งานกันได้บ่อยๆ เรียบโก้ดูดี น่ากด ซี เอฟ จริงๆครับ มากันที่งานต่างหูกังหันเพชร บอกเลยว่าคู่นี้น่ารักมากๆ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสี่เจ็ด กรัม ประดับด้วยเพชร เจ็ดสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์เก้า กะรัต หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เห็นไหมครับ ไม่เล็กเลย เป็นขนาดที่ใส่แล้วเห็นชัดกำลังดี กำลังสวย ใช้งานได้ทุกวันแน่นอน ต่างหูนะครับ กังหันเพชร เขามีดีไซน์ที่น่ารักตรงที่ตัว ส่วนใบพัดที่เป็นเพชรเนี่ย เขาจะหมุนได้ หมุนติ้วๆเลยนะครับ สำหรับส่วนใบพัดที่เป็นเพชร แล้วก็ตัวแป้นกับตัวก้านมาในสภาพที่ดี ต่างหูกังหันเพชรใส่เอาเคสได้ด้วย ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวเรา แล้วก็พัดพาสิ่งดีๆต่างๆ ให้เข้ามาสู่ตัวเรา ความหมายก็ดี งานก็น่ารักนะครับ เห็นไหมครับ ใบพัดหมุนได้ ใส่ยังไงก็สวยแปลกตา ปกติเราจะเห็นแต่แหวน กังหันหรือว่าจี้กังหัน แต่นี้มาเป็นต่างหูเลย ใช้งานได้แน่นอน กดจองมานะครับ มากันที่งานจี้เพชรชิ้นใหญ่ๆนะครับ กับจี้เพชรฉลุลาย งานสวยบอกเลยนะครับว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สวยมากๆ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่เก้า กรัม ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดแปดเก้า กะรัตนะครับ นับกันตาแตกเลยสำหรับตัวเพชร เพชรเยอะจริงๆ เพราะว่างานชิ้นใหญ่นะครับ ต้นกับนี้ก็ช่วยๆกันนับนะฮะ จำนวนเพชร หน้ากว้างของตัวจี้เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง คูณ ห้าจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวยงาม ดีงาม ชิ้นใหญ่ ใส่แล้วเกิดแน่นอนสำหรับงานจี้เพชรชิ้นใหญ่ๆนะครับ เพชรที่ประดับมีทั้งเพชรกลม เพชรเหลี่ยมแชปเปอร์นะครับ แล้วก็ จะมีเพชรมาคีด้วย อยู่ กระจุกนะครับ ฝังกระจุกเนี่ยปนๆกันไป ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงกลางกระจุกตรงกลางเนี่ย ขนาดเขาก็จะไล่เรียงขนาดประมาณแบบ แปด ตัง เก้า ตัง สิบ ตัง ขยับขนาดกันไปในกระจุกตรงกลางนะครับ งานดีแล้วก็งานเพชรเนี่ยขาวเล่นไฟ ข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อย เรียกได้ว่าน่ามีไว้ใช้มากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับ รักในงานจิวเวลรี่โดยเฉพาะงานเพชรชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆนะครับ ถ้าพี่ๆรักแล้วก็ดูถูกใจดูแบบถูกชะตากับจี้ชิ้นนี้อย่ารีรอกด ซี เอฟ มาเลย มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายเร็วจัง แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นก็หาของสวยๆแบบนี้มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีก ตัวชิ้นนี้จะเป็นงานเข็มกลัดดอกไม้สามช่อนะครับ แล้วก็ประดับเพชรเป็นงานเก่าตัวเรือนปาหะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ เก้าจุดสองหก กรัม ประดับด้วยพลอยสามชนิด คือทับทิมสยาม ไพลินซีลอน แล้วก็มรกตแซมเบีย ประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้น หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสร สิบเอ็ด เม็ด รวม สี่สิบเจ็ด ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สี่สิบเอ็ด เม็ด รวม เอ่อ อยู่ที่ หกสิบเอ็ด ตัง หน้ากว้างนะครับ ขนาดของเข็มกลัดโดยประมาณอยู่ที่ สองจุดเจ็ด คูณ สี่จุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆ สามหมื่นห้าพัน บาท พี่ๆรีบกดสั่งซื้อกด ซี เอฟ เข้ามาได้เลย เป็นงานเก่าอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็งานแบบดีอ่ะ เขาเรียกว่างานน่าสะสมนะฮะ ตัวชิ้นงานทำเป็นช่อดอกไม้ ดอกไม้ทั้งสามช่อ อย่างที่บอกครับ ใช้พลอยที่มีราคาแล้วก็พลอยสวย ทั้งทับทิมสยาม ไพลินซีลอน แล้วก็มรกตแซมเบีย สีเข้มตัดกัน สีแบบสะดุดตา แล้วก็ตัวเกสรนะครับ แล้วก็ตัวริบบิ้นที่ประดับก็ใช้เพชรขาวเล่นไฟทั้งเพชรเกสรและเพชรกุหลาบงานดีจริงๆ กดสั่งซื้อมาเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จุใจไหมครับสำหรับวันนี้มีทั้งงานชิ้นใหญ่แล้วก็งานชิ้นที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าพี่ๆชอบแล้วก็หลงรักงานชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อง่ายๆเลยแคปรูปภาพแล้วก็กดสั่งซื้อมาทาง ไลน์ ครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัวแอดนำหน้าก่อน หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ติดต่อต้นกับนิกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ แล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ในช่วงหนึ่งทุ่ม พบกันนะครับ บ๊ายบาย